ครับผมวันนี้พามาตีปลาท้องนาน้ำท่วมนะครับ น้ำมันขึ้นใหม่ ลองตีดูนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ พวกบอกกัดเป็น10
ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย มาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้โห หมดแล้วมั้งหลุดแล้วมั้งปลา โอ้ยยังอยู่ โอ้ย วิทแรงอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย ตีเล่นไปเล่นมานะครับ ตีอยู่พักใหญ่ครับเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูนะครับผมก็ตีอยู่นานนะครับกัดจนได้นะครับแล้วก็วิทเนี่ยผมใช้คันนี้มัน น้ำมันตื้นนะครับแล้วก็ วิทแรงมาหน่อยนะครับปลาลอยขึ้นมาเลยครับ เป็นปลาช่อนนะครับไซส์อ้วนเลยครับตัวนี้ นะครับกัดกบยางนะครับกัดเข้าไปมิดเลยอย่างดีนะที่มันกัดมิดนะครับไม่งั้นมันหลุดไปแล้วครับ วิทลอยขึ้นมานะครับ ก็เป็นท้องนาน้ำขึ้นน้ำท่วมนะครับเนี่ยครับท้องนากว้างๆเลย แล้วก็ลองตีดูครับตีอยู่นานเหมือนกันครับกว่าจะเจอตัว กัดจนได้ครับผม น้ำตื้นๆนะครับมีสวะลอยๆผิวน้ำแบบนี้ใช้เป็นกบยางนะครับ เหมาะมากเลยครับ กบยางแก้คันครับผมตัวนี้ไม่ได้ใส่ขานะครับ เป็นใส่ใบหลิวด้านหลังแทนนะครับ โอเคครับผมมดขึ้นแล้ว สุดยอดครับกบยางกับหมายท้องนานะครับน้ำน้อยๆนะครับโอ้ยมดขึ้นมดขึ้น